การประชุมนาโต้ summit ที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 9 ถึง 11 กรกฎาคม 67 ที่สหรัฐ จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเลยครับ เนื่องจากล่าสุดที่ประชุมนาโต้ปรากฏว่าได้มีการอนุมัติ เตรียมจัดส่งอาวุธชุดใหญ่ให้กับทางยูเครน มาดูในรายละเอียดกันนะครับ เริ่มต้นจากเม็ดเงินในการให้ความช่วยเหลือยูเครนก่อนนะครับ น่าจะมากถึง 40,000 ล้านยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยคือ 1.57 ล้านล้านบาท ภายในปี 2568 ครับ แล้วสิ่งที่ทางยูเครนเขาร้องขอมาก่อนหน้านี้ นั่นก็คือเครื่องบิน F16 ปรากฏว่ามีหลายประเทศเตรียมส่งมอบนะครับ ทั้งเดนมาร์กที่รับปากว่าจะส่งมอบ F16 ให้ 19 ลำ เนเธอร์แลนด์อีก 24 ลำ นอร์เวย์อีก 6 ลำ แล้วปรากฏว่าทางรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนบอกนะครับ ในระยะเวลา 1-2 วันนี้ ทางด้านของชาติสมาชิกนาโต้บางประเทศ จะทยอยส่งมอบ F16 ให้กับทางยูเครนเลยครับ ยังไม่หมดครับ นอกจาก F16 แล้ว ยังมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ยูเครนร้องขอมาด้วย แล้วปรากฏว่ามีอยู่ 5 สมาชิกนาโต้นั่นก็คือสหรัฐเยอรมนี อิตาลี เนเธอร์แลนด์ แล้วก็โรมาเนีย ประกาศแล้วว่าจะมอบ Patriot เพิ่มอีก 5 ชุดให้กับทางยูเครน รวมถึงระบบขีปนาวุธพิสัยระยะใกล้อีกหลายสิบชุดด้วยกันครับ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันภัยทางอากาศของชาติสมาชิกนาโต้อีกหลายประเทศ ที่จะทยอยส่งมอบให้กับทางยูเครน จับตาดูให้ดีๆนะครับ ว่าพอยูเครนได้อาวุธเหล่านี้ไปแล้ว การสู้รบจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ หรือจะขยายวงเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซีย รวมถึงรัสเซียจะมีการยกระดับการสู้รบ ใช้อาวุธที่หนักขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า เพราะในช่วงของการประชุมนาโต้ summit ที่เกิดขึ้นนั้น ปรากฏว่าการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็หนักขึ้นทุกที แล้วก็กระจายไปในหลายพื้นที่หลายจุดของยูเครน แล้วยูเครนเองก็มีการตอบโต้เข้าไปยังแคว้นเบลโกรอดซึ่งอยู่ทางตะวันตกของทางรัสเซียด้วยนะครับ